ท่านผู้ชมครับกระบะแคบหล่อๆคันนี้นะนิสสันนาวาร่าไมล์น้อยๆดอกเบี้ยถูกๆผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 บาทเท่านั้นต่อเดือนท่านผู้ชมสนใจอยากรู้อยากได้นะคันนี้ไว้ใช้งานแล้วก็รับชมคลิปผมและโทรเข้ามาผมได้เลยนะครับผม สวัสดีครับสวัสดี FC ด้วยนะครับสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับ Channel Dmax Revo กันอีกแล้วเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมมีรถ เข้าใหม่มาถ่ายท่านผู้ชมดูนะครับแต่ว่าไม่ได้ใหม่ขนาดนั้นนะครับท่านผู้ชมต้องบอกว่า เข้ามาได้สักพักนึงแล้วอาจจะมีเซลล์หลายๆท่านแกถ่ายไปบ้างแล้วแต่วันนี้มาถ่ายให้ดูกันแบบว่าตอนอาบน้ำขัดสีเรียบร้อยแล้วนะว่าสภาพรถเป็นยังไงกันบ้างท่านผู้ชมครับเป็นเจ้าคันนี้ก็เลยนิสสันนาวาร่านะครับ ก็ตัว 2.5 DDI นะท่านผู้ชม VGS Turbo กันเลยเดี๋ยวไปเริ่มดูกันนะว่าเป็นตัวอะไรปีอะไร คันนี้ตามใบสคบก็ ปี 2018 นะไมล์ 64,000 ราคาเท่านี้เลย 389,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมจะได้รถกระบะหล่อๆแบบนี้ไว้ใช้งานผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 6,000 บาทเท่านั้นท่านผู้ชมสำหรับดอกเบี้ยพิเศษนะได้ จำนวนเดือนถูกๆแบบนี้ไปเลยและดอกเบี้ยถูกๆไปเลยนะครับผมมาเริ่มดูกันเลยดีกว่า 389,000 บาทผ่อนอยู่ 6,000 บาทได้อะไรกันบ้างนะครับท่านผู้ชม มา ไฟหน้าหล่อๆแบบนี้ก็เป็นไฟหน้าแบบรูปแก้วแล้วนะสำหรับไฟต่ำไฟสูงได้เป็นหลอดฮาโลเจนมีไฟเลี้ยวในตัวมี daytime ใหญ่ๆแบบนี้มาให้ท่านผู้ชมดูกันเลยนะครับว่าสภาพของเขาเนี่ยมือสองเป็นยังไงนะกระจังหน้าหล่อๆแบบนี้อย่างที่ท่านผู้ชมเคยเห็นกันเลยนะเป็นสีดำ3ขีด และก็มีตัวขีดโครเมียมรอๆใหญ่ๆมาเลยนะสำหรับเจ้านิสสันนาวาร่านะและผิวพรรณของเขาเนี่ย เดิมๆเลยนะครับท่านผู้ชมเราเก็บงานมาให้เรียบร้อยสวยแบบนี้เลยขัดสีให้เรียบร้อยสวยแบบนี้เลยท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูตัวจริงเนี่ยเงากว่าในรูปแน่นอนนะครับผมและ นะสีฝากระโปรงเนี่ยเราเก็บงานมาให้แล้วนะก็แบบนี้เลยเงาเงาสวยๆนะ บางๆนะท่านผู้ชมไมล์ 64,000 รถไม่มีปัญหาการใช้งานอย่างแน่นอนนะครับผม ต้องบอกว่ารวมๆแล้วหนึ่งคันเนี่ย ดูได้เลยนะร้านผมเพชรยนต์เนี่ยเวลาเซลล์ไทยเดียวเนี่ย รถมันจะสวยมากนะเพราะว่ารถแต่ละคันเนี่ยเราคัดเกรดมาให้แล้วจริงๆนะท่านผู้ชม ผ่อนถูกผ่อนแพงมีหมดทุกแบบนะ อันนี้เลยสวยการันตีได้เลยดูออนไลน์ก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับผมแบบนี้เลยดูออนไลน์แล้วถูกใจสั่งซื้อได้เลยมีเซ็นสัญญาถึงบ้านนะมารับชมล้อแม็กกันเลยเป็นระบบดิสเบรกนะครับผมแบบนี้เลยนะหน้ายางหนาๆโตๆเลยแบบนี้เดี๋ยวดูหน้ายางกันเลยเท่าไหร่นะ255 R17 ยางขอบ16เท่านั้นเองได้ยางดันลอปด้วยดอกยางฟูๆกันแบบนี้เลยนะผู้ชมสวยงามมากนะเพราะว่าภายในให้ไปดูกันใกล้ๆในซุ้มล้อเป็นยังไงท่านผู้ชม นี่นะครับซุ้มล้อเดิมๆแบบนี้เลยสวยๆเลยนะตรงเพลาตรงอะไรเดิมๆแบบนี้เลยสภาพเดิมโรงงานแน่นอนโช้คเชิร์กเนี่ยท่านผู้ชมดูดิ นี่ครับท่านผู้ชมภายในโอเคเลยนะผมเป็นรับเดิมโรงงาน เห็นอันนี้ด้วยนะ นะครับพัดลมแบบนี้เลยท่านผู้ชมครับโอ้โหสวยงามมากซุ้มล้อด้วยนะครับแบบนี้เลย แบบนี้เลยโอ้ท่านผู้ชมครับ งานดีจริงๆนะสำหรับรถคันนี้ เครื่อง 2005 นะได้บันไดใหม่ๆแบบนี้เลย สติกเกอร์ โอเคเลยนะสติกเกอร์ผิวพรรณเขาเนี่ยเงาสะท้อนเห็นพื้นเลยนะครับผมเดินโรงงานนะ ไฮไลท์เลยตัวเนี้ยท่านผู้ชมนี่ กระจกพับข้างไฟฟ้าชุดโครเมียมนะมีไฟเลี้ยวเป็น LED ด้วยเดิมๆโรงงานแน่นอนท่านผู้ชมและได้กุญแจ keyless นะครับลืมบอกไปกุญแจ keyless แน่นอนเจ้านิสสันนาวาร่าคันนี้นะท่านผู้ชมบอกเลยว่า VGS Turbo อยู่ครบๆแบบนี้ นะผิวพรรณแกโอเคท่านผู้ชม ดูกันแบบเร็วๆนะสำหรับท่านลูกค้าที่ ติดตามแฟนเพจไว้อยู่แล้วนะหรือว่าติดตามเพจเพชรยนต์ไว้อยู่แล้วก็ ไว้ใจได้เลยนะผมมารีวิวแบบอย่างนี้ก็ยังเขาเรียกว่าไงท่านผู้ชม ก็คือ ยังสบายใจได้นะครับเพราะร้านเราการันตีด้วยชื่ออยู่แล้วนะ แบบนี้เลยนิสสันนาวาร่าประมาณนี้ นะภายในฝั่งคนนั่งก็ได้ถาดรองนะครับท่านผู้ชมนะหัวเป็นน็อตเดิมโรงงานสภาพคอนโซลเดิมๆแบบนี้เลยฝั่งคนนั่งนะไม่มี เปลี่ยนมาอย่างแน่นอนเดิมๆทุกอย่างนะพลาสติกอะไรใช้ได้ท่านผู้ชมอ่ะ มีให้หมดนะหน้าเล่ม หน้าเล่มนะหน้าบุ๊กมีนะหน้านิสสันมีนะท่านผู้ชมมีทุกอย่างอยู่ครบอุปกรณ์อะไรอยู่ครบเลยรถคันนี้นะและก็ได้เป็นเบาะผ้าด้วยนะท่านผู้ชมสำหรับเจ้านิสสันคันนี้เป็นเบาะผ้านะครับแบบนี้เลยเดี๋ยวเปิดให้ดูนะว่าเจ้าตัวแคปเนี่ยเป็นยังไงครับบ้างโอ้โหท่านผู้ชมครับ มาเริ่มดูกันดีๆเลยนะแบบนี้เลยตัวเบาะคันนี้ได้เป็นเบาะผ้านะครับก็ฝั่งคนนั่งสภาพตามการใช้งานท่านผู้ชมไม่เก่าไม่แย่มากแบบนี้นะครับ และข้างหลังนะต้องบอกว่าเบาะเนี่ยที่เขาให้มาเป็นเบาะหนังนะครับผมด้านหลัง เบาะหนังแบบนี้เลยเจ้านาวาร่าคันนี้นะสวยๆแบบนี้อุปกรณ์แม่แรงมีนะครับท่านลูกค้าเป็นแบบนี้เลยท่านใดสนใจสิ่งที่ผมนำเสนอไปก็ติดต่อเข้ามาผมได้เลยนะครับผมรถเดิมๆแบบนี้เลยแต่ตรงที่รองข้างหลังแคปเป็นผ้านะครับผมต้อง ขออภัยด้วยตรงนี้เข้าใจกันนิดนึงเนาะว่าเป็นแบบนี้แต่มาดู นะประตูแคปท่านผู้ชม ประตูแคปเดิมๆโรงงานเลยนะครับแบบนี้เลยเม็ดอาร์คประตูอยู่ชัดหมดเลย นะครับท่านใดสนใจนะแบบนี้เลยนะแบบนี้เลยนะแต่มาร์คโรงงานประตูเดิมแน่นอน นะครับผมแน่นอนแบบนี้เลยนะครับทุกอย่างดีจริงนะ ดีจริงๆเลยแบบนี้เลยนะครับผม ประมาณนี้ นะอย่างที่ผมบอกไปประมาณนี้เลย สนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับผมรถกระบะแคปรอคันนี้รอคุณอยู่นะผมบอกเลยว่าคันนี้สวยงามมากนะ สติกเกอร์ด้านหลังอยู่ครบแบบนี้เลยท่านผู้ชมและไฟก็ยังอยู่ ครบแบบเดิมเลยคือไฟเดิมแท้โรงงานและผิวพรรณโดยรอบเนี่ย สวยๆเงาสะท้อนเห็นผมเลยนะครับสำหรับเงารถกระบะคันนี้ รถเนี่ยขัดสีมาเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยเลย แบบหล่อมากท่านผู้ชมเดิมๆโรงงานนะอะไรศูนย์แท้แน่นอนทุกอย่าง มาเริ่มดูบันไดท่านผู้ชม บันไดใหม่ๆเงาๆแบบนี้เลยนะสำหรับตัวเหล็กสแตนเลสของเขาและทะเบียน2ทเท่าทเท่า7122แบบนี้นะท่านผู้ชมหล่อมากนะคันนี้หล่อมากจริงๆอยากให้ท่านรีบโทรเข้ามาผมเลยนะเพราะรถสวยๆแบบนี้จะมีหนึ่งคนนะที่ร้านผมก็คือเซลล์พี่จ้าจ๋าเลยนะครับผมชอบมาขายรถกระบะมากท่านผู้ชมขายไม่ทันแกเลยนะอยากเป็นเบอร์2ของเขาเรียกเพชรยนต์บ้างนะครับในเรื่องรถกระบะ ติดตามผมกดไลค์ผมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับอันนี้เลยจะได้ liner แท้ๆของนิสสันแท้ใหม่ๆไม่มีรอยใช้งานหนักๆเลยนะแบบนี้เลยท่านผู้ชมครับสวยมากอ่ะผมขึ้นขออนุญาตขึ้นนะครับท่านผู้ชมขออนุญาตขึ้นมาสองหลังคากันเลยวันนี้ เห็นไหมครับเพดานหลังคามีแหลก ของด้วยท่านผู้ชมและหลังคาเนี่ยสภาพเดิมๆแบบนี้เลยท่านผู้ชมครับ แบบนี้เลยนะครับอยากให้ท่านดูนะว่าเนี่ยรถเราดีแบบนี้เลยนะ ผมขึ้นมาข้างบนหลังกระบะเนี่ยก็สวยงามนะครับท่านผู้ชมแบบนี้เลย ทุกอย่างเนี่ยสมจริงแบบนี้เลยนะเราเรียวๆแบบนี้เลยผมไม่มีหมกเม็ดนะให้ดูเลยว่าผมเหยียบข้างบนแล้ว ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมประมาณนี้ รถสวยๆมาแบบนี้อ่ะ ปิดและให้ดูนี่เลยท่านผู้ชม กล้องเดิมแท้โรงงานเดี๋ยวมีโจและขอพับเดี๋ยวมีโชว์หน้ารถเลยครับว่ากล้องเดิมชัดแค่ไหนนะครับมาเริ่มดูกันเลยดีกว่า แบบนี้เลยท่านผู้ชมเริ่มดูกันเลย นะ ภายในเนี้ยแบบนี้เลยอย่างที่เปิดให้ดูแบบฝั่งคนขับเลย นะครับผม สวยสวยเดิมโรงงาน ท่านใดหาอยู่อ๋อ นะครับผมแบบนี้เลย เริ่มดูประตูหลังคนขับแล้วกันท่านผู้ชม หัวไม้น็อตเดิมๆโรงงานแบบนี้ทุกอย่างเลยนะ ก็อยากให้ท่านลูกค้า เก็บไว้พิจารณาหนึ่งคนนะครับหนึ่งคันเลยคันนี้ เขาสวยอยู่นะสำหรับ นี่เลยตัวรถของเขาเนี่ยตัวถังเนี่ยเดิมๆแผ่นเพจนิสสันนะท่านผู้ชมมีอยู่ครบเดิมๆนะแบบนี้เลยท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาผมได้เลยนะครับเซลล์ธนยินดีให้บริการมากๆเลยสำหรับตัวรถคันนี้อยากขายนะครับที่เปิดน้ำมันเป็นแบบนี้นะท่านผู้ชม สวยๆแบบนี้เลยปกตินะ ทุกอย่างอยู่ครบเดี๋ยวมาเริ่มดูนี่เลย พวงมาลัย multifunction เดิมๆแบบนี้นะใช้งานได้ทุกอย่างออปชั่นมาครบมาเต็มแล้วนิสสันตัวนี้ ไมล์ 64,000ของจริงนะครับผมแบบนี้เลยเดิมๆไม่มีหมกเม็ดนะ รายงานตามจริงรายงานตามตรงเลยแบบนี้เลยรถเราเป็นแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมแอร์ นี่เปิดแล้วเย็นๆนะ เย็นเจี๊ยบเลยท่านผู้ชมสำหรับตัวแอร์ใช้งานได้ปกติเดี๋ยวผมลองใส่เกียร์ถอยหลังให้ดูนะครับ กล้องชัดหรือเปล่านะท่านผู้ชมดู มีกล้องให้ชัดๆนะครับ เห็นผนังของร้านเพชรยนต์เลย backdrop นะของเขานาฬิกาใช้ได้วิทยุก็ปกตินะท่านผู้ชม แบบนี้เลย แอร์ปรับได้เย็นเจี๊ยบนะ นี่ AUX USB รองรับนะครับผมและเกียร์ได้เป็นเกียร์ manual ที่เขารองรับมาแล้วนะท่านผู้ชมก็คือ ถุงผ้านะไม่ได้รองรับเกียร์ manual ที่เขาแบบห่อถุงมาแล้วเป็นรุ่นใหม่แล้วท่านผู้ชมสวยงามนะคันนี้สวยจริงๆนะท่านผู้ชมเปิดมานี้ก็ไม่มีตรงไหนที่มีตำหนิเลยนะครับผมอยากให้ท่าน เอาน้องไปอยู่ด้วยจริงๆนะสำหรับตัวรถคันนี้ดีมากนะครับผมอยากให้ท่านลอง เบิ่งกับผมเลยนะครับผมดูกับผมไปพร้อมๆกันเลยว่าเนี่ยรถร้านเพชรยนต์เป็นยังไงนะท่านผู้ชมสบายใจได้นะร้านผมมีมากว่า 20 ปีก็ ไม่ต้องเป็นห่วงว่าผมจะโกหกหรือว่าหมกเม็ดอะไรนะท่านผู้ชมไม่มีแน่นอน นะครับผมอ๋อ ฝากระโปรงหนักๆแบบนี้เลยนะครับผมอ่ะ เปิดมา เปิดท้องเครื่องมาแล้วนะครับท่านผู้ชม เครื่องนิสสัน 2.5 นะเครื่องยนต์ 2,500 ท่านผู้ชมคันนี้ ใช้งานถึกๆทนๆกันไปเลยนะ เครื่องเดินนิ่งๆเงียบๆคอยเย็นแบบนี้เลยปกติดีนะท่านผู้ชมแบบนี้นี่ แบตเตอรี่นะ ไฟ นิสสันแท้นะ ดูได้นิสสันแท้นะไทยโคอิโตะด้วยนี่เลยคอนโซลต่างๆเนี่ยใช้ได้นะรังผึ้งปกติเลยนะแบบนี้เลย ทุกอย่างท่านผู้ชมดูผม นะไฟเดิมแท้นะประมาณนี้เลยครับ แบบนี้เลยนะหัวเป็นน็อตไม่เคยขันเลยสำหรับตัวน็อตตัวนี้นะท่านผู้ชม นะเม็ดอาร์คเนี่ยทุกอย่างอยู่ครบมาก แบบนี้เลยท่านผู้ชมครับ สวยจบครบในคันเดียวเลยนะ ราคาเบาๆนะ 389,000 บาทผ่อนอยู่ 6,000 บาทเท่านั้นท่านผู้ชม จะได้รถกระบะที่พร้อมใช้งานแบบนี้ไปใช้เลย เครื่องยนต์ 2,500 ถามว่าประหยัดน้ำมันไหมประหยัดน้ำมันนะครับผมสำหรับเจ้าเครื่องดีเซลนะดีเลยท่านผู้ชมประหยัดน้ำมันเลย และคุณจะได้รถใหม่ๆเหมือนป้ายแดงแบบนี้ไปเป็นเจ้าของกันเลยนะครับผมมีแต่ข้อดีนะครับ ที่พูดมาคันนี้มีแต่ข้อดีทั้งนั้นเลยวันนี้นะ ไม่มีตรงไหนเสียหายเลยสำหรับเจ้านิสสัน Navara VGS Turbo คันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นปี 2018 ราคา 389,000 บาทเท่านั้นผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 บาทนะสำหรับดอกเบี้ยพิเศษนะครับผมก็วันนี้ใครฟังคลิปแล้วดูคลิปแล้วตัดสินใจอยากได้น้องเป็น ของตัวเองนะครับ อยากซื้ออยากจับไฟแนนซ์นะ ติดต่อเข้ามาผมได้เลยธนาเพชรยนต์และมีเซ็นสัญญาให้ถึงบ้านนะต่างจังหวัดออกได้เลย มีธนาคารไปเซ็นสัญญาให้ถึงบ้าน จะสไลด์ไปส่งให้ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะครับผมผ่อนถูกๆแบบนี้การันตีคุณภาพด้วยแบรนด์เพชรยนต์แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมตอนหนึ่ง กำลังใจนะครับผมให้มาถ่ายคลิปสวยๆให้ผมให้ โอ้ขอท่านผู้ชมขออภัยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมาถ่ายรถสวยๆแบบนี้ให้ท่านผู้ชมดูกันอีกนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ